พระภัททลิจึงถามต่อว่า ทำไมเมื่อก่อนทั้งที่มีศีลสิกขาบทให้ถือน้อย แต่ภิกษุบรรลุอรหันต์มากกว่าตอนนี้ พระพุทธองค์จึงตอบว่า เพราะความเสื่อมของสัตว์ทั้งหลาย สัทธรรมจึงค่อยๆจางหายไป เมื่อภิกษุสงฆ์มีมากขึ้น สิ่งยั่วเย้าทำให้เกิดกิเลสมากขึ้น และทรงถามพระภัททลิเรื่องคำสอนที่เปรียบกับม้าอาชาไนยได้หรือไม่ พระภัททลิจึงตอบว่า ข้าพระองค์จำไม่ได้ คงเพราะถือสิกขาบทไม่สมบูรณ์ แต่พระพุทธองค์อ่านใจได้ก็ทราบว่า จริงๆเนื่องจากพระภัททลิไม่สนใจฟังเองต่างหาก จึงได้นำมาสอนใหม่โดยอุปมาว่า พระองค์เป็นเหมือนนายสารถีผู้ฝึกชำนาญ ฝึกม้าอาชาไนยให้เป็นพาหนะของพระราชา แม้เริ่มแรกม้าจะยังพยศ ดื้อดึงและดิ้น แต่เมื่อฝึกเนืองๆตามลำดับ ม้านั้นย่อมสงบ นอบน้อม เชื่อง และถึงความเป็นม้าชั้นเยี่ยม จนกลายเป็นสมบัติของพระราชา เช่นเดียวกันแล้วภิกษุที่ฝึกตนตามธรรม ก็จะค่อยๆละกิเลสจนเป็นอรหันต์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ก็เปรียบเหมือนม้าอาชาไนยที่สมบูรณ์ฉันนั้น โดยธรรมะสิบประการของบุคคลที่สิ้นกิเลสแล้วได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด บวกกับสามายนะและสัมมาวิมุตติ เมื่อพระภัททลิฟังจบจึงชื่นชมในภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอันมาก สมัยต่อมาพระพุทธองค์จึงตรัสคาถาสอนภิกษุทั้งหลายว่า ในหมู่มนุษย์นั้นผู้ที่หลุดพ้นจนถึงฝั่งมีน้อยมาก การที่สัตว์ส่วนใหญ่ยังวิ่งวนในฝั่งเดิม คือติดอยู่ในวัฏสงสารมีมาก และไม่รู้จักทางออก ผู้ใดที่ประพฤติตามธรรมที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ย่อมข้ามบ่วงมฤตยูหรือว่าความตายซึ่งข้ามได้ยากยิ่ง และไปถึงฝั่งแห่งความสงบได้ บัณฑิตหรือว่าผู้มีปัญญาจึงควรละธรรมะฝ่ายดำคือบาปและอกุศล เจริญธรรมะฝ่ายขาวคือกุศล ละความอาลัย ความยึดติด ยืนอยู่ในธรรมะที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ละเว้นจากกาม ไม่มีเครื่องกังวลทางใจ ปรารถนาความยินดีในวิเวก ซึ่งสัตว์ทั่วไปยินดีได้ยาก ดังนั้นควรทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์จากเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ผู้ใดอบรมจิตในองค์แห่งการตรัสรู้อย่างถูกต้อง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ยินดีในการสละคืนความยึดถือทั้งปวงแล้ว ผู้นั้นย่อมสิ้นอาสวะ รุ่งเรือง และปรินิพพานในโลกนี้เองครับ